สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
เรามาแนะนำตัวกันอีกทีหนึ่งไหมครับ
โอเคฮะ
สวัสดีครับต้นครับ
สวัสดีครับคชาครับ
สวัสดีครับ เจมส์ครับ
สวัสดีครับเฟรมครับ
สวัสดีครับเต๋าครับผม โอ้โห ครับ รู้สึกยังไงครับที่ได้กลับมาร้องเพลงธีม
ก็
AF อีกครั้งหนึ่ง
ใช่แล้วก็ร้องกับเพื่อนๆทุกคนก็
ใช่เราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้สัมผัสความรู้สึกแบบนี้มานานแล้วเนาะ
ใช่ ใช่
ก็ยังดีใจที่ทุกคนยังตามมาดูพวกเราอยู่นะครับ ก็ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองอีกรอบหนึงเลยครับ
ครับ
แต่เมื่อกี้ผมเห็น VTR แนะนำใช่ไหม
ครับ
ผมรู้ทุกคนคิดเหมือนกันฮะ
ว่า
ทำไมรูปไม่อัปเดต ทำไมอ่ะ
อ๋อ ตอนนั้นเจเป็นอาติเล็กอยู่ใช่ไหมตอนนี้เป็นอะไรตีใหญ่ยังน้อง ใหญ่ยังน้องใหญ่ยังน้อง
เฮ้ยพี่ว่า
ออกห้างหมดแล้วออกห้างหมดแล้ว
ข้ามไปข้ามไปนะครับ ก็รู้สึกดีใจมาก
ครับ
ๆ เลย ที่ได้มาร้องเพลงในวันนี้แล้วก็เป็น
ครับผม
charity ด้วยครั้งที่ 12 ด้วย
ครับผม ใช่
ใช่แล้ว
ก็คุณเจมส์ได้เป็นพิธีกรด้วยรู้สึกไงบ้างครับ ผมอิอิจฉาคุณมากเลย
เออไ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 อเป็นพิธีกรเนี่ยไม่เท่าไหร่ฮะไอที่รู้สึกดีนี่คืออยู่กับพี่แพนเค้กครับเอ้ยแต่เมื่อกี้ผมได้ยินข้างหลัง
ครับ
พี่นัทพี่นัทบอกว่าเนี่ย วันเนี้ยเราจะเรียงเรียงการร้องเพลงตามลำดับหน้าตา
อ่าฮะ หน้าตา
ใช่ คือใครหน้าตาแย่ร้องก่อน
คือ ใครหน้าตาไม่ดีล็อกก่อน
ใช่
เดี๋ยวพี่เข้าไปข้างในก่อนนะ
ไม่ต้องพูดเลย คุณจะไปญี่ปุ่นคืนนี้คุณไม่ต้องพูดเลย
เฮ้ย ฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นหรือยังน้อง
ฝึกแล้วครับ
ไม่ไม่
อ่าเช่นว่า
อย่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลอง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 
ใจเย็นใจเย็นไม่เอา
อ่ะให้ให้ลองดูไหม
ไม่ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
อ่ะเดี๋ยวลองดูก็ได้
อ่ะสิบ sample
สรังเฮโย
ใช่มันเกาหลี แล้วมันเกาหลีได้
กิมุจิ
เดี๋ยวนะ อัลบั้มอัลบั้มนี่คือ one way ticket ใช่ไหมก็คือไปแล้วไม่กลับก็อยู่นู่นเลย
ใช่แล้วครับ
ยังไงยังไงยังไง
ก็หาเงินอยู่นะ หาเงินอยู่นู่น
ไม่จริงๆก็อยากจะอยู่ที่นู่นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
คุณติดใจอะไรหรือเปล่า
ก็อยู่นี่ดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวไปคิดถึงทุกคนนะครับ
อ่า มัน fake มาก
อยู่ไม่ได้
มัน fake มาก
เมื่อกี้ยังระริกระรีอยู่เลย
ไม่มีนะครับ
โอเคนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไป
ครับ
ใครจะร้องคนแรกอ่ะ
ไปฟังไปฟังคน
อ่า
ถ้าใครรู้ตัวว่าหน้าตาดีเราก็เดินกลับเข้าไปแล้วกัน
หน้าตา
แล้วก็ใครร้องคนแรกก็หน้าตาไม่ดี
โอเค
โอเค
โอเค โอเคครับ บ๊ายบาย
ก็ไปเจอกันครับ
เจอกันครับ